พะลัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อัมมัตติกาภวิสามิภูนะหตาปังสุนหวะปริกินาสะเจจันทกุมารังหันติ ปานาเมเทวะพิชันติ อมมติกาภวิสามิภูนะหตาปังสุนหวะปริกินาสะเจสุริยกุมารังหันติปานาเทวะพิชันติติณบัดนี้ จักแสดงซึ่งพระคัมภีร์ทศชาติชาดกพิสดารเทศนากันที่สาม เรื่องพระจันทกุมารสืบต่อไปตามวาระพระบาลีและอรรถกถาจนกว่าจะจบเรื่องพระจันทกุมาร เพื่อเป็นประโยชน์ในทางความรู้แก่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายโดยสมควรแก่เวลา ดำเนินความสืบต่อไปว่า เมื่อพระราชมารดาของพระจันทกุมารซึ่งทรงพระนามว่าพระนางโคตมี ทรงเห็นว่าพระเจ้าเอกราชซึ่งเป็นพระราชสามีไม่ทรงพระราชทานชีวิตแก่พระจันทกุมาร และคนทั้งหลายอื่นๆตามคำขอร้องของคนทั้งหลายดังนั้น พระนางโคตมีเจ้าจึงเข้าไปกราบลงแทบพระบาทของพระราชสามี แล้วทรงปริเทวนาการด้วยสารคาถาซึ่งได้ยกไว้ในเบื้องต้นนั้นแล้ว แปลความในคาถานั้นว่า ข้าแต่สมมุติเทวราชเจ้า ถ้าพระองค์โปรดให้ข้าจันทกุมารและสุริยกุมารแล้ว หม่อมฉันก็จะต้องเป็นบ้าแน่นอน เป็นอันว่าหม่อมฉันหมดความสุขความเจริญและทั้งสิ้น หม่อมฉันจะต้องนอนกลิ้งเกลือกอยู่กับฝุ่นธุลีสิ้นชีวิตอินทรีย์เป็นแน่แท้ เมื่อพระนางโคตมีทรงคร่ำครวญอยู่อย่างนี้ก็มิได้รับพระดำรัสตอบจากพระราชสามีแม้แต่ประการใด พระนางเจ้าก็ดำรัสแก่พระสุนิสาสะใภ้ทั้งสี่ว่า เหตุไรหญิงสะใภ้ทั้งสี่นี้จึงไม่กล่าวถ้อยคำอันจะทำให้พระจันทกุมาร และพระสุริยะกุมารเกิดความเบิกบานบ้างเล่า ขานพระนางเจ้าตรัสดังนี้แล้วจึงแช่งด่ากันทหารพราหมณ์ด้วยถ้อยคำต่างๆว่า ดูก่อนกันทหารพราหมณ์ จงให้แม่และเมียของเองได้รับความโศกเศร้าเสียใจ ที่บังเกิดมีแก่เราแทนตัวเราในการที่เขาจะฆ่าจันทกุมารและสุริยกุมารครั้งนี้เถิด ดูก่อนกันทหารพราหมณ์ เองได้ให้คนฆ่าพระกุมารทั้งหลายผู้อาจหาญผ่านราชสีห์ ผู้หาความผิดมิได้ ผู้เป็นที่หวังแห่งคนทั้งหลายในครั้งนี้ จงให้แม่และเมียของเองพลัดพรากจากลูกรักและผัวขวัญอย่าได้เห็นหน้าลูกรักและผัวขวัญเลยดังนี้ ลำดับนั้นพระจันทกุมารซึ่งประทับยืนอยู่ริมปากหลุมยันจึงกราบพระราชบิดาขึ้นว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐหญิงทั้งหลายผู้มีความมุ่งหมายอยากได้ลูก ถึงจะยากจนสักเท่าไหร่ ก็อ้อนวอนขอลูกจากเทพยดาทั้งหลาย ส่วนพระองค์เป็นถึงพระมหากษัตริย์อันสมบูรณ์เช่นนี้แล้ว เหตุไรจึงฆ่าลูกอันหาความผิดมิได้เล่า พระบิดาเจ้าเอ๋ย ขอพระองค์อย่าได้ฆ่าข้าพระบาททั้งหลายเลย ขอพระองค์อย่าบูชายันด้วยลูกอัน หาค่าได้ยาก เช่นข้าพระบาททั้งหลายอย่างนี้เลย ขอพระองค์อย่าได้ทรงพรากข้าพระบาททั้งหลายผู้เป็นลูกอันหาค่าได้ยาก ได้ด้วยยากเลยพระพุทธเจ้าค่ะ เมื่อพระจันทกุมารกราบทูลดังนี้แล้วทรงไม่เห็นว่าได้รับกรุณาจากพระราชบิดาจึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระมารดาพระมารดาเจ้าได้ทรงลำบากมาด้วยการเลี้ยงลูก คือตัวหม่อมฉันผู้ชื่อว่าจันทกุมารนี้แล้ว บัดนี้ ลูกแก้วขอกราบถวายบังคมลาไปสู่โลกหน้า ขอให้พระราชบิดาจงไปสู่สวรรค์ด้วยการฆ่าลูกบูชายันเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ พระแม่เจ้าจงกอดลูกแก้วและประทาน พระบาทให้ลูกกราบลาในบัดนี้เถิดลูกจะขอกราบถวายบังคมลาเพื่อให้เขาฆ่าบูชายันของพระราชบิดาซึ่งทำให้พระแม่เจ้าและประชาชนโศกเศร้าอยู่ตลอดกาลนาน ในลำดับนั้นพระราชมารดาจึงตรัสว่า ลูกรักของโคตมีเอ๋ย ขอลูกจงสวมเมาลีด้วยดอกปทุมแทรกกลีบจำปา จงทาจุนจันทร์และนุ่งผ้ากาสีประดับประกรณ์ด้วยเครื่องทองคำและแก้วมณีกับแก้วมุกดาในครั้งสุดท้ายดังนี้ ลำดับนั้น พระนางจันทาผู้เป็นพระชายาเอกของพระจันทกุมาร จึงกราบลงแทบพระบาทของพระเจ้าเอกราชแล้วกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงพระธรณีพระองค์ผู้ทรงปกครองประเทศผู้พิเศษกว่าปวงชน พระองค์ไม่ทรงใยดีต่อพระอุโบสถแน่แล้วหรือพระพุทธเจ้าค่ะ ฝ่ายพระเจ้าเอกราชจึงตรัสตอบว่า ลูกทั้งหลายก็ดี ลูกสะใภ้ทั้งหลายก็ดี ย่อมเป็นที่รักของเราทั้งนั้นแต่เราอยากจะไปสวรรค์จึงได้ฆ่าลูกบูชายันในบัดนี้ มีคำอธิบายตามอรรถกถาว่า พระเจ้าเอกราชตรัสตอบพระสะใภ้ทั้งหลาย ว่าทำไมเราจะไม่รักลูกไม่ใช่ลูกทั้งหลายจะเป็นที่รักแต่พระนางโคตมีผู้เดียวเท่านั้นก็หาไม่ ย่อมเป็นที่รักของเราด้วย ตัวเราเองก็ดีพวกเจ้าซึ่งเป็นสะใภ้ก็ดีเมียทั้งหลายก็ดี ย่อมเป็นที่รักของเราทั้งนั้น แต่เราต้องการจะไปสวรรค์ยิ่งนักเราจึงจะฆ่าลูกบูชายัน และจะได้ไปอยู่ในสวรรค์ถึงลูกเหล่านี้ ก็จะได้ไปอยู่ในสวรรค์ด้วยกันพระนางจันทาจึงกราบทูลขึ้นว่า ขอพระองค์จงให้ฆ่าหม่อมฉันเสียก่อน แล้วจงฆ่าพระจันทกุมารผู้เป็นสามีของหม่อมฉันต่อภายหลัง อย่าให้หม่อมฉันได้เห็นพระจันทกุมารถูกฆ่าเลยพระพุทธเจ้าค่ะ ถ้าหม่อมฉันกับพระสามีฆ่าชีวิตอินทรีย์แล้วก็จะได้ไปสู่สวรรค์ด้วยกัน พระเจ้าเอกราชจึงตรัสตอบว่า แม่จันทาเอ๋ย เจ้าอย่าพอใจตายกับสามีเลย เพราะว่าเมื่อสามีของเจ้าตายแล้วพี่ของสามีและน้องของสามีเจ้าก็ยังมีอยู่อีกมาก พ่อจะทำนุบำรุงเจ้าให้มีความสุขรื่นเริงได้ บิดาจะจัดให้เจ้าโดยไม่ให้เจ้าเดือดร้อนใจแต่ประการใด ฝ่ายพระนางนั้นจันทาก็ร้องไห้ตีอกชกเศียรของพระนางเองแล้วพิลาปรำพันว่า เราไม่ต้องการจะมีชีวิตอีกต่อไปแล้ว เราจะกินยาพิษให้ตายในบัดนี้ญาติมิตรของพระราชาพระองค์นี้ ย่อมไม่มีใครจะทูลทัดทานได้แน่แล้วพระนางเจ้าจึงจูงมือพวกโอรสของพระองค์ไปหมอบลงแทบพระบาทของพระเจ้าเอกราชและทูลว่า ขอฝ่าพระบาทจงฆ่าลูกของหม่อมฉันแทนพระจันทกุมารผู้เป็นพระสามีของหม่อมฉันเถิด ขอจงฆ่าหม่อมฉันบูชายันแทนพระสามีของหม่อมฉันเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ เมื่อพระนางจันทากราบทูลดังนี้แล้ว จึงหันไปหาพระจันทกุมารแล้วยืนร้องไห้อยู่ ฝ่ายพระจันทกุมารจึงตรัสว่า แม่จันทาเอ๋ย เมื่อก่อนพี่เคยให้เครื่องประดับแก่เจ้าเป็นอันมาก วันนี้พี่จะให้เครื่องประดับอันอยู่กับตัวพี่นี้แก่เจ้าเป็นครั้งสุดท้าย ขอเจ้าจงรับไว้ดูต่างหน้าเถิด ฝ่ายพระนางจันทา จึงทรงพิลาปขึ้นว่า พระราชกุมารทั้งหลายซึ่งเคยประดับพระศอด้วยพวงมาลัยในปางก่อนวันนี้เขาจักฟันพระศอของพระราชกุมารเหล่านั้นด้วยดาบอันคมกล้า ในไม่ช้าแล้วหนอดาบอันคมกล้าจักลงสู่พระศอของพระราชกุมารทั้งหลาย หัวใจของเราจักแตกออกไปในบัดนี้ พระจันทกุมารกับพระสุริยกุมารผู้ทรงผ้ากาสีอันสาวอันขาวสะอาด ประดับด้วยกุณฑลแก้วมณีผู้เคยทรงฉโลมทาด้วยกฤษณาและจันแดง ผู้เคยเสวยพระกยาหารอันโอชารส ผู้เคยทรงสงสนานด้วยพระสุคนโททกวารีมาแต่ปางก่อน บัดนี้จะเสด็จออกไปสู่ที่บูชายันจะทิ้งความโศกเศร้าเสียใจให้แก่พระราชมารดาและประชาชนทั้งหลาย เมื่อพระนางจันทาทรงโศกาพิลาปรำพันอยู่ด้วยประการฉนี้ ก็พอดีกับการพิธีทั้งปวงในหลุมบูชายันเสร็จลง อำมาตย์ทั้งหลายจึงนำพระจันทกุมารไปในที่ใกล้ปากหลุมแล้วให้นั่งกุมพระศอลงอยู่กับที่ ฝ่ายกันดาและพราหมณ์ผู้แสนอัปรีจึงถือถาดทองคำเข้าไปใกล้หยิบดาบมากำไว้โดยคิดจักตัดพระศอของพระจันทกุมารก็มีในการนั้น ในขณะนั้นพระนางจันทาจึงทรงคะนึงว่า เราไม่มีสิ่งอื่นจักช่วยพระสามีของเราได้แล้ว มีแต่ความสัตย์ของเราเท่านั้นครั้นทรงรำพึงดังนี้แล้วจึงประคองอัญชลี ดำเนินผ่านประชุมชนไปแล้วเปล่งสัจจกิริยาว่า กันทหารพราหมณ์ ผู้เป็นคนชั่วช้าเร็วทรามแท้ ด้วยคำสัตย์อันนี้ขอให้เราอยู่ร่วมกับพระสามีของเราเถิดขอให้ยักษ์ภูตผีปีศาจจงช่วยเราให้ได้อยู่ร่วมกับพระสามีต่อไปเถิด ขอเทวดาทั้งหลายซึ่งมาแล้วในที่นี้ก็ดีขอสัตว์ทั้งหลายที่เกิดแล้วและจะเกิดในภายหน้าก็ดีจงช่วยเราผู้ต้องการที่พึ่ง